เคล็ดลับการทำออนไลน์ที่มือใหม่ควรรู้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่ยังเป็นมือใหม่บนโลกออนไลน์ กำลังเข้ามาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ครับ สิ่งหนึ่งที่คุณควรรู้ไว้เลยครับ วันนี้หลายๆคนเข้ามาบนโลกออนไลน์ครับ อยากได้ยอดขายอันนี้คือสิ่งสำคัญอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ยอดขายคุณต้องพูดถึงสินค้าและรีวิวครับ นั่นหมายถึงว่าคุณต้องรู้ในเขาเรียกว่าสารสกัดและคุณประโยชน์ของสินค้าที่จะสื่อสารให้กับลูกค้านั่นเองครับ แต่ถ้าคุณอยากปังกว่านั้น อยากมียอดขายมากกว่านั้นครับ นั่นก็คือการสร้างทีมนั่นเอง หมายความว่าถ้าคุณอยากได้ลูกทีม สิ่งที่คุณจะต้องพูดถึงนั่นก็คือคุณต้องพูดถึงความสำเร็จ ความสำเร็จของแบรนด์ครับ ความสำเร็จของตัวคุณเองครับ และรวมไปถึงความสำเร็จของทีมงานของคุณครับ แค่คุณพูดสองสิ่งนี้ครับ ยอดขายหลักล้านจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณครับ